สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์นะครับ อาปุ้ยดักกระแตได้
จะดักหนูกระแตเข้าไป
จะดักหนูแต่ดันได้กระแตอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไป บีมแต่เมื่อวานอะ แม่บุกหลังตุ๊กแกไปแล้ว
เดี๋ยวพาบีมไปดูไข่ตุ๊กแกด้วย
เอาไปปล่อยกระแตก่อนเขาอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาแล้ว
บีมน่าจะไม่เคยเห็นตุ๊กแกนะ
ไหนปุ้ยดักยังไง
นี่ไงกรงหนูไง
อ๋อไหนออกมา ไหนยกออกมาบียกกรงมาอยู่ตรงนี้
กระแตหรือกระรอกทำไมเหมือนกระรอกเลย
ปุ้ยบอกกระแตเดี๋ยวให้เด็กๆดูใกล้ๆนี่
อุ้ย ไม่ต้องตกใจลูก
บีวางเขาก่อน
เดี๋ยวปล่อย
บีวางก่อน เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเนี่ย มันจะเหมือนกระรอกแต่เหมือนปากมันจะยาวกว่านะ
มันอยู่มากี่วันแล้ว
บีมอยู่นิ่งเดี๋ยวเขาชนกรงเดี๋ยว่เขาเจ็บ
เพิ งดักได้วันนี้แหละ
เพิ่งดักได้วันนี้ ตรงจมูกมันแหลมๆนะ
ถ้ากระรอกจะสั้นเหรอ
ใช่กระรอกปากจะสั้นกว่านี้ อ่ะบีมลบเดี๋ยวให้แม่ปล่อยเอาหน้ากรงไปทางนู้นให้เขาวิ่งไปทางนู้น อ่ะบีปล่อยเขาไป
ไปเลยนะ
อ่ะปล่อยหันเอาหน้ากรงหันไปทางนู้น
เอาไปลูก
อ่ะไป
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
เขาจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขา นี่ไงป่ะมันชนกรงเดี๋ยวมันเจ็บ อย่าให้นี่กลับมานะเดี๋ยวดีบมัน
เอาไปลูก
ไป เร็ว ไปแล้ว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 ไปไปไปดูดิแปลงไหน นู่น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 ไปทางนู้นไปทางนู้น ลังอยู่หูกระจงแน่เลยไปดูดิ นั่นนั่นนั่นปีนขึ้นหลังคา ตุ๊กแกเนี่ยเมื่อวานอ่ะมันวิ่งเข้ามาอยู่เนี่ยในหลังคาแถวแถวเนี่ยแต่เราต้องดูดีมันจะอยู่ตามช่องไม้พวกเนี้ยเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยว
แม่ว่าเขาน่าจะแอบตามซอก
หาให้บีมดูเอาเวลาบีหรือเปล่า
ไม่
อะไรตุ๊กแกเหรอ
จิ้งเหลน
<laughs> จะหาตุ๊กแกเจอจิ้งเหลน สวัสดีเราคือจิ้งเหลน เนี่ยอยู่ตามในรูท่อนี่ว่าตุ๊กแกในช่องพวกเนี้ย
จิ้งเหลนนี่มีอยู่ทั่วไป
บีมมาดูไข่ตุ๊กแก เห็นไหม มันไข่แล้วไข่มันติดกับกำแพงปูนเลยอะ นี่ยังไม่ฟักนะอันนี้คือฟักแล้วบีม นะที่แตกๆนะฟักออกมาเป็นตัวแล้ว
อยากบอกว่าไข่ตุ๊กแกน่าเกลียดน่ากลัว
นี่ยังไม่ฟัก นี่ยังไม่ฟัก
น่าเกลียดน่ากลัวมากไข่ตุ๊ก
แปลกแล้วทำไมเขาไข่ตรงกำแพงได้ไง
ไม่แข็ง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  แข็งแข็งนะบีมีเมือกอะมันมีเมือก
น่าเกลียดน่ากลัวอะ
เฮ้ย
น่าเกลียดอะไร
แล้วอย่างนี้อยู่อย่างนี้โดนแดดจะฟักเหรอ
ฟักดิเดี๋ยวมันก็ฟัก
เดี๋ยวเรามาดูกันเหลือกี่ลูกที่ยังไม่ฟัก
เอาแผ่นพิงไว้เขาก่อนไหมแผ่นหนึ่งเขาจะได้ฟักบีเอาปะ
ตัวอื่นเราก็ไม่แอบกันนี่
เนี่ยไข่ตุ๊กแกเป็นไง
น่ากลัว
น่ากลัวเหรอ เดี๋ยว
บีมบอกว่ามันแปลกไง
บีมไปดูคลิปปลาอัพไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองสำรวจรอบพื้นที่สวนเราดูซิว่าจะเจอสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างอ่ะบีมช่วยหาสิ่งมีชีวิตนะ มาเราไปดูกัน ว่าเราจะเจอสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง
เจอแล้วสองตัวคือ กระแตกับ
จิ้งเหลน
จิ้งเหลน
บีมป๋าเจอแล้วครับบีมอยู่เฉยก่อน
นก
นกอะไรไม่รู้เดี๋ยวเอากล้องซูมไป
กาเปล่าตัวดำ
สีดำ บีมเห็นยังบีมเห็นยังบีชี้ให้ลูกดู
ตรงกิ่งไผ่อะลูก มองตรงไปไป
สีดำ
กิ่งไผ่อยู่
ไม่ใช่อีกาบีนกอะไรไม่รู้
เหรอ
อ๋อ
นกเอี้ยง
นกอะไรไม่รู้ ไม่ใช่นกเอี้ยงหางยาวๆ
เห็นละ
ที่เราเคยเห็นเขาบินอะตรงต้นมะขาม
ใช่หางพวงๆป่ะ เดี๋ยวลกมากๆเราจะไม่เข้านะเสียว เพราะบีมมาด้วย อะไรครับ
Spider
ไหน
อะไรมด
ไหน
Spider and มด
แมงมุม มด เจอนกอีกแล้วนกอีกชนิดหนึ่ง
แล้วแต่ว่าจะ
นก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 
อ๋อที่นี่น่าจะเจอ
มี
ตรงต้นทับทิม
นกเยอะ
ไหนต้นทับทิม
น่าไปแล้ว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 
ระวังต้นทับทิมเจองูนะ
นี่รังนกกระจาบของเรา เราเก็บไว้นะเราอนุรักษ์ไว้ สวยดี
แมงปอ ป้าแมงปอ แมงปอ
ไหน
แมงปอ
อ๋อแมงปอต้อง ใช่
แมงปอมีพิษไหม
ใช่
ไม่มี
ไม่มี
แล้วอันตรายไหม
บีมดูรังนกกระจาบรังนี้ดิมันมีพวงเป็นหางออกมาเห็นไหม
สวยเนาะ
เนี่ยเขาบินเข้าไปทางนั้นแหละ บีมเห็นป่ะ ที่มันเป็นทางเข้าไปอะ
เห็น เหมือนอุโมงค์
เหมือนอุโมงค์อะสวยเลย
บ้านเรารังนกเยอะจัง
ไปเดินไปทางนี้
แล้วส่องฝั่งนี้อะข้างบ้านอะมองเห็นชัดตรงนี้
เพียบเลย
มองเห็น แต่ถ้าเยอะมากมันจะรู้สึกแบบ น่ากลัวน่ากลัวแปลกๆ
น่ากลัวเหรอ
เห็นน่ากลัวเลย
เนี่ยทางเขาที่เป็นเขาทำเหมือนอุโมงค์เลยอะ เก่งนะนก ไหนคางคกแม่บีอยู่ไหนที่แม่บีเลี้ยงไว้อะ
ไม่ได้เลี้ยง
ฮะ ไม่เลี้ยงเหรอ ไม่ได้เลี้ยงเหรอ
ไปไหนแล้วมั้งเพราะว่า
นึกว่าเลี้ยงไว้
เห็นทำที่สักกว้างเลย
อุ้ยยกไอ้กระถางไอ้นี้ขึ้นมา นี่บีเลยเอากระถางออกให้มันเตียนเตียน
นี่ตอนนี้ก็ตัดหูกระจงออกไปเพราะกิ่งมันยื่นลงมาต่ำมาก โดนรถ เรายังเดินสำรวจสวนเราไม่ทั่วเลยฝนตกครับตอนนี้พักเบรกให้บีมกินข้าวก่อน นี่พักเบรกก่อนครับอันนี้สำนักงานของเราออฟฟิศเราจะพักกันอยู่ห้องนี้ <laughs> ห้องเดียวแหละบ้านทั้งหลังใช้ห้องนี้ห้องเดียวแหละกับห้องน้ำ นี่มีตู้เย็นแล้วครับ สบายแล้ว อ่ะพักก่อน